โอเค
หมวกอะไรวะตลกชิบเป่งเลย
หมวกใคร
หมวก
หมวกตัวละครนี่แหละใส่แล้วตลกขึ้นไปอย่างเงี้ยใส่เลยกว่า
ชุด ชุดกระดูก
เออชุดกระดูก
ดูตัวเราในหมวกแดง ฮ่าฮ่า
เนี่ยมันคืออะไรวะ มันเป็นรูปดาบเนี่ยคืออะไรพอเราคลิกเข้ามามันคือดาบแล้ววะกด ready เสร็จปุ๊บ
แบบ
ไม่รู้เลยไอเทมเสริมมั้ง
เซลแฮนเดอร์คืออะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ
เฮ้ย กดพูดในเกมกดอะไรวะเนี่ยเอ้า
มันคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน
มินกดพูดในเกม
มีอะไรเองกดพูดในเกมทำไมเนี่ย
นั่นดิ คือชิบหายแล้วมินอยู่เฉย เย้ย อุ้ย มินเพื่อนมาโอ้โหเพื่อนเต็มเลย
ฮะ
เพื่อนมินเต็มเลยเนี่ยวิ่งวิ่งมาเต็มเลยเนี่ยโอ้โห เย้ย มินยืนเฉยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนเองยืนเฉยเลยเป็นคน
อะไรวะ
เพื่อนเองยืนเฉย
เพื่อนเราเหรอ่ะ
เออ
มันอยู่แมปอะไรบินเฉยนะ
เดี๋ยวก่อน
มินยืนเฉยไงเมื่อกี้
อะไรวะ
เป็นไรละ
ทำไมกดพูดในเกมเฉยเลย
อ้าว
เออ
ก็ใช่ไงถึงถามนี่ไง
เอามิน
หมูตายร้องอูดนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เหมือนเสียงระเบิดอุ้ย แหม เว็บแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่แบบมันสร้างเองจริงๆเหรอวะ ออกแบบได้ซับซ้อนมาก สถาปนิกเลยนะ
กระสุนอย่างน้อยหรือว่าไงวะกระสุนอย่างน้อยหรือว่าเราใช้เปลืองไว้ชิบหาย
อ่ะ อันนี้ต้องถามใครดีนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
คนหรือเปล่า
ใช่อ่ะ ไร้วิญญาณนะจ๊ะ ว่าไงมีน ไหวปะเนี่ย
โอเค ได้ปรับแก้ละ
ไปปรับอะไรมาไปปรับอะไรทำไมมัน
นั่นเลย เออ
ไม่รู้มันพูดเองอะ เข้าไปหน้าไอ้ voice setting อะ
เฮ้ยไม่
ออกมาแป๊บเดียว
มีใครเข้ามาจริงๆนี่เนี่ย ดูดิไม่มีใครเข้ามาจริงนะเรากดเป็นภายไอ้
เออ
public แล้วนะ
อ่ะฮะ
คืออะไรเขาหลับกันเหรอหรือว่าไงวะ
ใช่ ใครมันหลับอ่ะ มันมีแหละแต่มันอาจจะไปเล่นห้องอื่น
เล่นเมื่อเช้ายังมีอยู่นะ
เออ โอ้ยอะไรเนี่ย
ระเบิดระเบิด อะไรเนี่ยเฮ้ยตัวล่องหน เย้ย
บนหัว
อุ้ย นี่แน่ต่อยเลย เย้ยหมู อีกแล้ว
ไอแมงมุมเฮียนี่อะไรตั้งหนาก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ไม่ เอาระเบิดไป โอ้ย อ่า ระเบิด นี่ไง ไปอยู่ข้างล่างกันหมดเลยเฮ้ย
เอ้ยไม่คิดว่าระเบิดแฟลชมันจะยิงแล้วตายระเบิดแฟลชนี่ยิงไอปลาแล้วแม่งมี
อ่าฮะ
damage ด้วยเหรอวะ
เออ อะไรเนี่ย วิ่งไปเป็นเพื่อนเล่นเลยนะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ห้องมันก็กว้างอยู่แล้วเนี่ย ไอตัวนี้มัน
เอากระสุนหมดแล้ว
ยิงดิ ยิงยิงอุ้ย
ทำไมปืนพกเองกระสุนห่มดเร็วจัง
นี่แน นั่นเด็
เออ
เฮ้ย <laughs> เอาเดี๋ยวมินเอาอะไรตีอะ
เอาพวก อืม
กลัว
หน้าหงายเลย
เนี่ยมินกระสุนอยู่นะ
เนี่ยกระสุนฟรี กันเก็บไว้แล้ว
อย่างน้อยเลยมิน กระสุนคือแม็กเดียวหมดอะ นี่เราซื้อปืนที่ เพื่อนๆก็จะมีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันมันคือปืนเพิ่มเลือดยังไงล่ะ
เฮ้ย นี่มันปืนฉีดยุง
เนี่ย ปืนฉีดยุงอะ
อือฮะ
เพิ่มเลือดให้มินได้
เพิ่มให้แต่มินอะไรวะ
ก็เลือดมันมินมันจะหมดแล้วไง
อ๋อ
นี่ปืนระเบิดอ่ะ ลองซื้อมาเล่นดู
โหแม็กนัมแรงๆเลยวันนี้ เก็บไว้สงวนไว้ฆ่าบอส ไม่ใช่บ้าเพื่อ อะไรอะไรเอาทำอะไรเนี่ย
ไปทางไหนต่อเนี่ย
เช็คกระสุน
ควงปืนได้เลย
แล้วแม่งอย่างยากเลยรู้สึกว่าด่านนี้ ไอ้บอสจะเป็นไอ้อ้วนๆนะบอกว่าวะมิน
อะไรลุก
ไอ้ตัวตลกตัวตลกอ้วนๆนะใช่ป่าวะ
เหรอวะ
ลุงอ้วน
ใช่ปะ
ไม่แน่ใจบอสมันไม่เหมือนกัน ไม่ส
อ้าวก็ไปสีม่วงกันเลย
ไม่สามารถ อ้าวชิบหายแล้ว
ทำไม คุ้มกันในโซนอีกแล้วเหรอ เย้ย เฮ้ยหลังมิน โอ้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์ เย้ย นี่แน่ นี่นี่นี่ นี่นี่ ยิงไม่โดนอีก อย่า
ว่า
โอ้ย
ศูนย์หมดโอ้ยนี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโอ้โห เป้าก็ไม่มี
อะไรเยอะแยะเนี่ย เอาโดนอัดโดนอัด
<laughs> เดี๋ยวนะโดนอยู่โดนอยู่ใจเย็น โดนหนักแล้วเว้ย
โอ้ยกระสุนหมดแม่งเอ้ยนี่เราจะตายเอื้อ
มองไม่เห็น ปฏิพล
หืม โดนลุมอยู่อะโดนลุมอะ
ตายอ่ะนะ ไม่ต่างกัน
โดนอัดอยู่ตรงมุมนั่นแหละ
ไม่ต่างกันตอนนี้
โอ้โหปืนไป
กระสุนหมดเว้ย
อ้าว ไม่น่าเลยเพื่อน
โอ้โหผิดห้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ระเบิด
ตั้งสติตั้งสติกัน โหอัดหมดลูกไม่มีไม่ตาย บินมาปืนแรงจังวะ
ปืนระเบิด
ปืน ระเบิดมินอะ
นี่แน่
ปืนพกระเบิดอะไอ้
ปืน ราคาถูก
โอ้โหกระสุนหมดอีก
มินยิงเออยิงใส่หัวมันดิ
อ๋อ ปืนพกระเบิดเหมือนกันนี่ก็ซื้อมา
อะไรวะเนี่ย
ราคาเห็นราคาถูกดิ
นี่กระจายด้วยโอ้โห เอ๊ะ
อืม
เนี่ยไปคนเกิดแล้วเหรอ
เจอแล้วกันละ
อะไรวะ รีบ
ปืนแม่ง
ล่วงก่อนนะ
ปืนก็แม่งโดนอัดอยู่มุมนั่นไหนะไอ้แค่แม่งโคตรทุเรศเลย โดนอัดอยู่ตรงมุมนั่นน่ะ
ดีนะเกมนี้มันให้ถ้ามันรอดหนึ่งคนก็ถือว่ารอดหมดเลยเออยังโอเคอยู่
มีปืนพกแบบประหยัดไหม
แบบไหนอะ
ปืนระเบิด
ปืน ฮะ ปืนพกระเบิดอันไหนวะมีด้วยเหรอ
อยู่ในหมวดปืน
อยู่ในปืนคู่ปะ
เอ๊ะปืน เอ่อ
ปืนเนี่ยเหรอปืนที่มันเป็นรูประเบิดกระจายกระจายนี่ปะเนี่ย
เอ๊ะซื้อตรงไหนวะลืมเลย
ช่าง ช่างมาเถอะ
อ๋อ เพิ่งรู้ว่าเราซื้อแม่งมันมีน้ำหนักปืนด้วยเว้ย
มี
รู้ว่าทำไมมันวิ่งช้า เซ็งจริง
หาเอ้ยแล้วซื้อปืนนั้นแม่งหายไปด้วยได้ใช่ไหมไง
อะไรอะ ปืนอะไรกัน
ปืนที่ใช้อ่ะอุ้ยใครมาดันอะไรเนี่ย
เอาออกไหนเนี่ย
ไม่ใช่ทางนั้นมันต้องมันก็
ตรงนี้แหละ
เย้ย
ป้องกันตรงเนี้ย
ป้องกันอีกแล้ว
เสียงมันเลื่อยมานะใช่ป่าวะ
เออว่ะ ใช่แล้วดิ จะไม่ใช่ได้ไง หมดอีกกระสุน โอ้ย เย้ย
แม่งเอ้ย
ตายพอดี โอเค นี่แน่ headshot
แม่งเดินมาหาเราแม่งอย่างเดียวเลยเฮีย
headshot
โอ้ยแม่งเดินมาหาเราทำไมนักหนาวะ
โอ้ยอะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหระเบิดระเบิดไม่มีระเบิดไม่มี
โดน
โอ้โหโดดก่อนโดดก่อน นี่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 
โอ้ยนอไป
โอ้จะตายวะ อุ้ยล่วง โดนลุม
หมวยลวงเร็วอยู่
ลุมอ่ะ
เอา
เฮ้ยแม่งอัดมุมไอ้เหี้ยแม่งโดนอัดมุม
นั่นเด็กก็โดนเหมือนกันอัดมุมเนี่ย
เกือบละเกือบละ
โดน
เลื่อยแดงเชียว
โอ้โห โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้แม่งเยอะไอ้เหี้ยอัดมุมเยอะกูโดนอัดมุม
สู้เขาอีก
เออ
เฮ้ย
24 ตัว
เออ ไปแดกแม่งเอ้ย
อีก24ตัวเฮ้ย
ระเบิดระเบิดยับมึงเอ้ย
โอ้โห
โอ้
อาหาอะไรเนี่ย แม่ง
ตายแล้วมัน
โอ้ยเอานี่เอานี่เอา
ตายยากตายเย็น
อีกเอาอีกเอาอีก เออเอาอีกเอาอีก โอ้โหมีตัวล่องหนอีก
ที่ฟัน
มีดแรงกว่าปืนเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหสวยงามเกิดละ
เผื่อยัง
แม่งเอ้ย
ตายตายก็แล้วที
ตูม บ้าเอ้ย ปืนไม่มีปืนแบบไม่แรงเลย ไม่ใช่ปืนไม่แรงว่ามันเยอะเกินจนไม่รู้ยิงตัวไหนอะ
เออ
ปืนคู่ใครอ่ะ
ปืนคู่ไหนปืนคู่เราดิ
ฮิวโล
ปืนคู่ปืนคู่
บอกหนึ่งด้วย
ของเราเนี่ย
กระสุนหมด
ของเรานี่แหละ
เหรอ มัน drop ได้ไหม
ตอบไงอะ
ไม่จะ trade ใช่ไหม trade หรือเปล่า
ทำไงวะ
ชิว
ต้องมาในนี่อ่ะ
trade ใช่ไหม
จีแม่งปิดเลย
อ๋อพอตาย
ไม่ต้องกอกแม่ง
แล้วของหล่นเลยเหรอเนี่ย
หล่นหล่นหล่นมีหล่นด้วย
โอ้โหแม่ง ปืนพก
ก็ปืนอะไรไม่รู้ของเราแม่งหล่นอ่ะโคตรเสียดาย
บวกหนึ่งไว้ อะไรวะ
ปิดตรงไหนวะเนี่ย
เอาให้ยังไง
โยนปะกด G ดิ
ใช่มันคว้างระเบิด
ไอ้เหี้ยนั่นระเบิดชิบหายเสียดายชิบหายเอ้ย
ระเบิด คือเอาปืนบาสมาใช้เลย
เออไว้ใช้เถอะ บวกหนึ่งในอะไร
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างไปข้างล่าง
ข้างล่าง โดน fall damage เลย
Damn it
อะไรวะโดดลงก็เจ็บอะ
โดดลงแล้ว damn it เฉย
เย้ย เฮ้ย ตัวโอ้โหตัวนี้มา
ไอ้เฮียลิงเนี่ยช่วยกันยิงไอ้ลิงนี่ดิ
สวยแล้ว
ไอ้ลิงห่าเนี่ยแม่งตัวดีน่ะแม่งมาควงเราอีกแก มาควงแล้ว
เยอะเกินโอ้ยห้องฆ่าเชื้อ
เออ
ตายตายตาย
โอ้โหข้างหน้ามีข้างหน้า
ไอ้เฮียนี่มาอีก
โดดอัด
เฮ้ย
เป็นแม็กเป็นแม็ก มาที่เดิมปะเนี่ย รู้สึกเหมือนเดจาวูไงไม่รู้วะ
นั่นเด็ <laughs>
ที่เดิมปะเนี่ย
ที่เดิม
ภาพคุ้นๆ
เดินมาที่เดิมปะเนี่ย
<laughs> ภาพคุ้นๆ โอ้โหเยอะเยอะ ไล่ตีนั่นแหละ นี่แน่อุ๊ย นี่ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตายแล้ว สวย
ไอ้เฮียเลื่อยแม่งมาปั่นเราอีก
มุมติดมุมโอ้ย
โอ้ย slow down ตอนเป็นแม็กอีกเนาะ
เออ
โคตรทุเรศเลยสัส โอ้ย
ว้า
เอาเน็ต โอปิงเลย
นี่แน่
ยิงไอ้หัวไอ้ตะโกนนี่เนี่ยรำคาญนี่เป็นไง
โดดเลยเนี่ย
มึงจะแหกปากอะไรนักหนาวะ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วยนะกระสุนหมด
แม่งเอ้ย
นี่แน่หน้าหงาย เย้ย ไอ้อ้วน อัดอัดนี่
นี่คือเป็น
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตรงตูดขี้แตกเลย ขี้แตกที่ตูด
ไปออกขวา เวลาตายแล้ว
ได้เรื่อยๆ
มันคืนปืนให้เพื่อนยังไงวะเนี่ยเก็บก็เก็บไปเลยอย่างเงี้ยนะ
เออ บาสลองเทรดได้ไหม
เพิ่มเลือด
เทรดไง
กดมันต้องกด B อ่ะเพื่อโยนเงินอ่ะ
กด E กด E ค้าง
อ่า อีกครั้ง
E ค้างบอก auto trade หรือว่ากดแท็บ
ไม่เห็นมีแต่ว่า อีครั้งอะไร ให้เงินให้เงินโอ้โหอีครั้งเงินหายหมดเลย
เทรดอะไรวะ E ค้างไม่ใช่ B ค้างนะ
มัน
B จะโยนเงินทิ้ง
E ก็กด E เนี่ย มีเงินอยู่50 บาท
มันให้ยังไง
นั่นเลย เอาไงดีวะ
เอาให้ไม่ได้
ออกมาไกลๆไกลๆตรงนี้ตรงนี้
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
แต่ใกล้ตรงนี้มันขึ้น auto trade นะ
ไม่ auto trade เนี่ยมันคือเครื่องนี่ ไม่ใช่เหรอเนี่ย เครื่องเนี่ยมันทำให้เรา เครื่อง trade ของไม่ใช่เหรอ
ชิบหายแล้วเงินหาย
อ่าชิบหายแล้ว
เงินหาย
มี
ไม่ได้
ไม่ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวค่อยหาวิธีโอ้ย มีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้แหละ ปืนไม่พอแล้วตอนนี้ มีอยู่แค่นี้ปืนน้อยมาก
โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียนี่มาแล้ว
ระเบิดไประเบิดไป เฮ้ยตรงนี้ห้องมันมุมแคบ อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหเต็มเลยว่ะ
ไอ้เฮียอ้วนมา
ไม่ work ซะแล้วมั้ง
โอ้ยไอ้เฮียอ้วนเอ้ย
เฮ้ยห้องนี้ไม่
ไม่ตายทีอ่ะ
work มันแคบมันแคบมันแคบ โอ้ย มา slow motion ตอนกระสุนหมดอีกตายหา
เออโคตรเกลียดเลยตอน slow motion ตรงกระสุนหมดเนี่ย
ไอ้ตรงนี้แคบเกิน
ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นระเบิดระเบิด
เออสวยสวย โอ้ยเต็มหน้าเลย เฮ้ยออกไปออกไปไม่ได้โอ้โห
มานี่มานี่
ติด
เอา
ทุกคน
ติดติดติด
เอาเอา
โอ้โห
มา
เออ อย่าจับทำไมวะ
เอาสโลตอน
จะตายจะตายแล้วเอือดลวง ทั้งจับทั้งอะไร
เราต้อง
ห้องมันแคบ
ไอ้เฮียนี่มา
เรายังไม่
เอาตายกันหมดแล้วเหรอ
เออ
บายไปแล้ว
ฮะ มินหลังมินหลัง
ตายแล้ว
ไอ้เฮียอ้วนเอ้ย
<laughs> บิน หุ่นยนต์เลยมีเลือดเลยวะ
สนิมหรือเปล่า
ใช่ครับสีแดงนะน้ำมันเครื่องวะเนี่ย น้ำมันเครื่องไดเกียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือด
เออเฮ้ยโหเฮ้ยเออ
เลือด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ หมอนตัวนั้นทำไมมันใส่กางเก
หนีกันแล้ว
เฮ้ย
งฮาวายอะ
ตัวระเบิดเลย ตัวระเบิดเฉยเลย
มีวิชั่นด้วยเหรอ
กี่เวฟอะเนี่ย
เออตรงนี้มันมี auto trade อะไรวะแถวเนี้ย
6/7 เทรด
ไม่ใช่
เออมี
เงินนะ
auto
ออโต้เทรด
เดีย แม่งไปหมดเลยเงินกู
คือถ้าตายทีนึงนี่คือแบบแม่งไม่คุ้มค่ามากอะโคตรโคตรเปลืองไอ้ไหม
นี่ตายไปเนี่ยปืนบวกหายไปแล้ว
เดี๋ยว มัน เอาแลกไม่ได้แล้วมั้ง
ซื้ออะไรดีวะ ที่มันจะแรงกว่า
รอซื้อ 100นัดเนี่ย
นี่
น่าจะคุ้มอยู่ซื้อ100นัดอะ
อ่าฮะ
โอเค nice รอชาร์จมึง
โอเค auto
นี่ปืนนี่เลย
คืออะไรวะ
ปืนเรื่อย ปืนเรื่อย
โอ้
คือเลย
เลือดแกเต็มยังมิน
ใกล้ละ
ไม่หิวเองเลยเนี่ยตอนเนี้ย กดฮิวให้รู้แล้วรู้รอดไปก็จบแล้ว บ้านไม่ซื้อก่อ
ตังหมด
ปืนอะไรวะลูกโม่แปลกๆ
อืม
ไอ้เฮียนั่นมาแล้วน่ะ
ใครอ่ะโอ้ย
ไอ้เฮียอ้วนอะ ไม่ใช่ไอ้เฮียอ้วนไอ้ลิงอะไอ้ลิงอะ
นี่ นี่ นี่นี่นี่
ก็
นี่ปืนไฟปืนไฟ
ยิงหัวมัน ยิงหัวไอ้ลิงอะ ตายไอ้ลิงตาย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ใช้เลื่อย
ปืนไฟวะ โอ้ยเจ็บ
ไอ้ตะโกนนี่แก
โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยหมูร้อง อุ้ยเจ็บ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหตาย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 
โอ้โอ้
โดนจับอีกโดนจับอีกโดนจับอีกโอ้โห
บัสบัส
เอา
เกิน
บาส
ก็มันลุมไปไหนไม่ได้อะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โดนอัด
มินอย่าพึ่งอยู่ด้วยกันก่อน
โดนอัด
อย่าพึ่งไปอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวเลือดเลือด ได้เยอะ
เอาเลยเอาเลย
ออกมาก่อนออกมาก่อน ไม่รู้ไปช่วยไงเหมือนกันเนี่ย
มีหลัง โอ้มีหลัง
ออกมาที่กว่า
โอ้ยตัวล่องหน
เอ้ย
โอ้โหวิ่งได้ไงเออเนี่ยจดมุมเหมือนกันเห็นปะ
เอาเอา โดน
เมื่อกี้แม่งซ้าย
เรื่อยค่ะ
คือรอบทิศอะวิ่งไปไหนไม่ได้ ติดอยู่กลางแล้วโดนจับเลยนะ ปืนหล่นได้ป่ะ
น้ำหนักเกินไม่ได้ เก็บกระสุนกัน
โอ้ยกูโดนปู่อัดมุมโอ้ยเอาเข้าไปเอา
กระสุนเต็มพื้นเลย
แม่งอะไรกับเราวะเนี่ย มึงอะไรกับกูนักนะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้สว่านสองตัวเนี่ย
โดนอัดมุม
มินอยู่ด้วยกันก่อน
เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
โดนอัดมุม
อยู่ด้วยกันก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่งเอ้ยเกือบแล้วกู ไปคือไปกระโดดโผล่ไปข้ามหัวเราไปเลยเย้ย
ห้าตัวห้าตัว
ตายตายแล้วโอ้โห
เอ้ยโอ้โหสุดยอด
หมดคู่ไหมตายคู่วะ
ฮะ
เราอุตส่าห์ยิงจีมันไปโคตรนานนะเฮ้ย
ตายอีกแล้วอ่ะ โคตรเซ็งเลยวะ
ปืนพกใครเนี่ยนั่นปืนพกบาสปะเนี่ย
เออ
เอามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็มันโหลดไง
เอาเหรอ
หล่นเลย
เฮ้ยรีโหลดเอง
เซ็งเลย
นั่นเลย
วิ่งเอ้ยวิ่งกลับไปเอาปืนเก่าได้ป่ะเนี่ย
นี่ปืน
ได้ได้
อยู่เนี่ยปืนเองอยู่เนี่ยแล้วให้เราทำไงเนี่ย
เอา
โยนยังไงโยนได้ไหม
นั่นแหละเลย โยนไงเรา
เนี่ย
เออ ปืนเราเนี่ย
โยนยังไงวะมินหาวิธีโยนได้ปะ
ไม่รู้
มันไม่รู้อ่ะมันโยนไม่ได้
อีค้างอ่ะ ไปเทรดเลย
ไปเทรดยังไงวะ
นี่เนี่ยตรงเนี้ยเอา
เนี่ย
นั่นเนี่ย
ต้องยืนหันหลัง
เทรด ใช่อ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ฮะ
ไม่ใช่นี่มันเปิดนี่มันปิดประตู เนี่ยมันปิดประตู ไม่ทันแล้วบ้านเร็วๆ
เอานี่ไงเอาได้ปืนเองเฉยเลยไปวน
ไหนอะ
เนี่ย เอาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ทันแล้วเร็วๆ
เอาอะไรวะเนี่ยอะไรเลยโอ้ย ซื้อก่อน
เออทันอยู่เฮียเอ้ย2 วิสุดท้ายอะ
อืม โอเคได้อยู่
ฉีดก่อน
โอ้โหปืนน้อยมาก
เฮ้ยทีนี้เลือด
กระสุนก็น้อย
ตัวอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นอะ
โห มันเป็นตัวใส่หมวกว่ะถือมันมีแก๊สลิงนะ จิบหายแล้วหลบมัน
ไม่น่ารอดว่ะจริงๆแม่งวิ่งมาแล้ว แม่งวิ่งมาแล้วช่วยด้วย
มาตัวเดียวอ่ะ เฮ
โอ้ยโอ้ยโด้
แม่งเอ้
ย
น
ย
เม็ดเม็ดลิง
หลบหลบ มันมีแก๊สลิงอ่ะ
อะไรมันว้าเหรอ
เฮ้ย อุ้ย
มาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
มันหายตัว
อุ้ยเจ็บ
หลังเนี่ยอยู่หลังไง โอ้
โอ้
<laughs> มันหายตัวได้มันหายตัวได้
ไปมาแล้ว กูโดนอัดมุมอื้อโดนถีบอีก
นี่ อืม
ยิงหัวมัน
โอ้ยอ่ะฮะ
โอ้
เอา มิน
เดี๋ยว
บินล่วงบินล่วง
โดนอะไรเนี่ย
โดนมาเลยเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้วอะ
อย่า
นี่
ก็มัน
ไปไหนแล้ววะ
นี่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 
ข้าง
อยู่หลังเราเนี่ยแหละ
เฮ้ย
จะบอกว่า
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยบาสฮิวเลือดตัวเองหน่อยดิกดคิวอ่ะกดคิวฮิวเลือดก่อน
อุ๊ย แต่ฮิวเลือดก็โดนไอ้นี่จับอีก เคลียร์ก่อนเคลียร์ลูกกระจอก
ฮิวเลือดฮิวเลือดไป
อืม
ปืนเราปืนฮิวเลือดเราอยู่ไหนวะ โอเคไป
เฮ้ย บอสมันฮิวเลือดเดี๋ยว
แต่ปืนฮิวเลือดมันรอ cooldown นานอะ
เออฮิวเองเดี๋ยวฮิวเอง
เฮ้ยมันกลับไปเพิ่มเลือดมันปะเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไม่รู้
สู้ๆ
ไม่รู้
ต้องวิ่งหาแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่ไง
เอานี่ไง ไอ้
ชิบหายแล้วมานี่ วิ่งแป๊บ เอา
ศพเราไม่มี
บั๊กมาเนี่ย
กวางไปไหนวะเนี่ย
ปืน
เอ้า <laughs> บั๊ก
โอ้ย
ดูว่าบั๊กอุ้ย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 
นั่งกันอือ
ลงมาพอลงมา
อุ้ยเอื้อ
เอ้ย
เอื้อ
สิบ สวยละ
ตัวแรกแล้วไม่ผ่านบอสสักตัวเลย
โอ้ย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 
อ้าวบาสเรียบร้อยเอื้อ
เฮ้ย
มันไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะเอื้อ
เอื้อ มันพุ่งยิ่งจะหลบยังไงวะ
เออ มันต้องให้มันต้องช่วยกันอ่ะ พูดเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
หนาที่ทีมเชียว
หน้าหมี ไม่ชนะสักตาเลยเนี่ยโอ้ หาใครมาอีกดิ มันยากจังเลย กดยังไงเนี่ยไปเล่นนานไหนเนี่ย